โอเคครับผมก็สวัสดีชาวฟีฟาชาวฟีฟ่าชาวกันหน้าชาวพีบี ชาวไฟแบงค์ชาวเลซิตี้กันด้วยนะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับทุกคนคือวันนี้นะครับทุกคนผมต้องรีบพูดนะครับทุกคนคือเมื่อกี้นี้นะครับทุกคนเปียกเนี่ยเขาทักมาหาผมนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยนะครับผมต้องรีบลงไปแล้วนะครับพี่คิงพี่หลังจะต่อยกับพี่บังแล้วเขาทะเลาะกันพี่รีบลงมาเลยด่วนเลยพี่ผมห้ามเขาไว้อยู่นะครับทุกคนก็คือหลังเนี่ยเหมือนติดไฟอะไรเพราะว่าเข้าใจทุกคนพอเข้าใจคือคนอ่ะมันมีแผลในใจอยู่นะครับคือหลังมันมีแผลในใจอยู่นะครับและมันเนี่ยจะเดินไปหาบังที่บ้านนะครับเพื่อจะไปแบบต่อยต่อยต่อยกันนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบลงไปห้ามน้องๆมันก่อนนะครับทุกคนทุกคนมีหลายคอมเมนต์มากเลยนะครับที่บอกว่าพี่คิงครับผมขอ UID เพื่อนเกมแฮปปี้คนเลี้ยงหมูหน่อยคือขอทุกคนเลยเดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นไว้ให้ทุกคนเลยนะครับทั้งของผมของนัดของดิวของซินของหลังนะครับคือเล่นกันทุกคนนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากเล่นนะครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนี้นะครับโหลดมาเล่นกับพวกพี่ด้วยนะครับโอเคนะครับทุกคนเรา tie-in แค่นี้พอนะครับเดี๋ยวรีบลงไปหาพวกมันกันนะครับทุกคนไป โอเคนะครับทุกคนรีบไปมันคุยกันอยู่
ไม่แล้วเขาปรึกษาได้หลายอย่างด้วยพี่บังอ่ะ
ก็ถูกแต่แบบมันไม่ใช่ไงเรื่องทักอะไรเงี้ยเอาไงพี่ชาย
มันเป็นไรล่ะ กูถ่ายคลิปได้นะ
ถ่ายได้ถ่ายได้
พี่ดูดิมันหัวร้อนเนี่ยมันจะไปต่อยพี่บังอย่างเดียวเลยนะ
ใครจะได้รู้ด้วยหลายๆคนว่านิสัยมันไม่ดีอ่ะ
มึงเป็นอะไร
แบบเขาชอบทักมาหาผมไง
ทักเรื่อง
แบบทักมาแบบชอบเล้าไงแต่ว่าลืมไปว่าบ้านอยู่ใกล้ๆอะไรเงี้ย
เรื่องอะไรเรื่องซีนอะนะ
ใช่
แต่จะไปต่อยเขาเลย
ทักมาเยาะเย้ยอะไรเงี้ย
เยอะๆยังไง
คุณโดล่า
มันไม่เกี่ยวหรอก
มึงก็ซินจะไอ้นี่ดิ
มันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวมันเจ็บใจไงมันไม่เกี่ยวสำหรับพี่แต่มันเจ็บใจผมไง
เจ็บใจเรื่องอะไร
มัน
ไม่มือไม่
คือไปดูกัญชาก่อนไหมจะได้หาย
ไม่เอาไม่เอาผมไม่ดูเล่า
เลย
จะไปไอ้นี่เขาเฉยเลยแล้วมึงจะไปต่อยเขาเรื่องอะไร
แบบผมไม่ชอบแม่งไงมันแบบ พูดแบบไอ้เหี้ยแม่ง
คือเอาง่ายคือมึงหวง
เออก็เป็นมึงหัวไม่ได้ถ้าเกิดมีคนไม่อยู่กับดิวอะไอ้เหี้ยอันนี้แบบแม่งไม่ใช่เออ
เออว่ะ
แม้แต่เขาเป็นพี่ไงกูปรึกษาเขาได้เลยเรื่องมาก
ก็พี่เออแต่อีกอย่างผมก็แบบไอ้นี่นะเว้ยพี่อันนี้ไม่ได้ว่าเลยนะ
เอาไหมเดี๋ยวกูจับแบบไปสนามมวยใส่นวมต่อยกันเลยไหม
เออเอาถ้าใส่มวยเอาแต่
เย้
เย็ดมีแรงเหรอเนี่ย
ถ้ามวยสดไม่เอาอะ
มีแรงเหรอ
มีไม่มีก็ไม่รู้ขอสู้ก่อน
ลมพัดที่จะปลิวอยู่เลยนะมึงอะ
ขอสู้ก่อนอะสู้สุดใจด้วยแต่ว่าผมสู้ได้
ไม่ ไอ้กูถามหน่อยการที่มี อีกคนนึงเข้ามาจีบซินเนี่ยมันดีไหม
อ่า ไม่ดี
ทำไมถึงไม่ดีทำไมถึงบอกว่าไม่ดี
มันดีเรื่องนึงแล้วมันก็ไม่ดีเรื่องนึง
มันดีตรงไหน
ดีตรงที่ว่าเราจะได้รู้ด้วยว่าเขาแบบว่าเป็นไงกับเรา
ไม่ผิดอันนี้กูจะสอนมึงนะ
อ่ะ อ่ะโอเค
มึงจะได้เบาลงเพราะว่านี่มันคือเรื่องจริงสมมุติถ้ามีคนมาจีบดิวอย่างเงี้ยกูก็ไม่ได้ว่าอะไรนะมึงลองคิดใหม่สมมติถ้ากูจีบซิน
อ่ะได้ อ่ะ อืม
แล้วมีคนเข้ามาจีบซินอีกคนนึงมึงลองคิดว่าเนี่ยการจีบคนเนี่ยเหมือนเป็นทำธุรกิจสมมติถ้าเรามีธุรกิจทำธุรกิจเนี่ยเรามีคู่แข่งเนี่ย
อ่า
มันก็จะทำให้เรา
แข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอ่าโอ้โห
ถูกต้อง ถูกไหมผมพูดถูกไหม
ไม่น่าถูกนะ
ไอ้ที่นี่แม่งโคตรขี้สอนเลยว่ะเดาแม่งดีไหมเนี่ย
เอาไอ้เหี้ยดิ
โอเคไม่
ไอ้เหี้ยดิไอ้เหี้ยดิไอ้เหี้ยดิแล้วสรุปมึงจะไป มีเรื่องกับเขาอยู่ไหมนะ
บอกให้ผมไม่อยากทำอะไรเขาแต่ถ้าแบบเอาจริงๆ
มึงไปเคลียร์
อยากไปคุยแต่ถ้ามันพูดไม่ดีก็ใส่แม่งตรงนั้น
โอ้โห
แต่ถ้ามันแบบเราคุยกันแบบดีๆเราก็ไม่ทำอะไรเขาหรอกแต่ถ้าพูดไม่ดีก็ค่อยว่ากัน
แล้วมึงว่าซินเขาเลือกใครเลือกมึงหรือเลือกบังเขาก็เลือกมึงมาแล้วนี่
เออไม่
แล้วมึงจะไปต่อยอะไรเขาอีกอะกูขอถามเหตุผลดิอะกูขอถามเหตุผลนะ
กูว่านะ เออ เอาดิ
ผมไม่ได้เอาจริงๆผมไม่ได้จะไปทำอะไรเขาหรอก
มึงไปต่อยเขา อ่ะ
แต่อยากไปคุยกับเขาก็แบบลูกผู้ชาย
อืม อืม
คุยกัน
แล้วไงต่อถ้ากูคุยปุ๊บ
ถ้ามันพูดไม่เข้าหูผมก็ใส่แม่งตรงนั้นแหละ
โอ้โห
ไม่แต่จริงๆแล้วเขาพี่ซินเขาเลือกมึง
ทั้งมึงด้วยถ้าพูดไม่เข้าหูก็จะใส่
ไม่ฟังก่อน
โอ้โห
แม่งเหมือนกัน
มึงฟังก่อนดิมึงฟังก่อนดิมึงฟังกูพูด
เออเอามันเป็นเพื่อนมึงแล้วแหละ
แต่จริงๆแล้วพี่ซินน่ะพี่ซินเขาเลือกมึง
เออ เออ
เออ
มึงไม่ต้องไปแบบกลัวอะไรแล้วเขาเลือกมึงแล้วเรื่องจริง
เออ เออ เออ
ไม่แต่ไอ้หลังรู้อยู่แล้วเรื่องไอ้หลังไงแต่ว่าไอ้บางอาจจะแบบกวนส้นตีนมันเลย
ไม่คือเรื่องนี้มันจบไปแล้วนะแต่ว่าเขาทำมันตอแยง
เออ ต่อยายมึง
ชอบมาชอบแบบชอบขี้อวดขี้อะไรเงี้ยไม่ชอบอ่ะมันขัดหูขัดตาผมอะไรเงี้ย
อ๋อ โอ้โหเอาแม่เลยไหมกูเสมอไม่กล้าอะกูเสมอไม่กล้าไป
เดี๋ยวผมลุกไปเลยหนาไหมล่ะ
กูเสมอไม่กล้าไป
กูบอกเลยไม่แรง
เดี๋ยวกูลุกไปเลยมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวกูไปแม่งจริงด้วยแค่นั้นแหละ
ไปดิไปดิ
ไม่เอ้ย มีแต่ปัญหาไม่เที่ย เฮ้ยไม่ไปดิ
วัวแม่งจริงวัวแม่งจริง
จะต่อยเขาไม่ได้เที่ย
วัวแม่งจริงวัวแม่งจริง จะแตกต่อย
เอามึงไปมึงไป
เอามึงไปดิกูอยากรู้สึกกันหลังมึงใจเย็นดิเฮ้ย
ไปเดี๋ยว ใจเย็นดิใจเย็นดิ
เฮ้ย
ว่าไงบางสาว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่อยู่เขาอยู่ไหนอะไอ้บังอะ
ไม่อยู่
มึงดูมึงดู มึงดู
ฉันโดล่า
มึงดู มึงดู
เกี่ยวของแม่งกลับบ้านดีกว่ามั้ง
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เหี้ยกูกลับบ้านแม่งจริงเลยอ่ะ
มึงดูมึงเห็นไหมเนี่ยมึงเห็นไหม
ไม่
ผมเห็นแล้วพี่จะตอกย้ำในนักหนาล่ะ
ไปดูคนนู้นไปดูคนนู้นเลย
พี่รู้ได้ไงเนี่ย
มึงก็ไปดิมึงก็ไปดิ
เฮ้ยมึงก็ยุจังกูจังเลยเนี่ยเดี๋ยวกัดแม่งจริงแค่นั้นแหละ เฮ้ย บางเอาไงกูมึงจะเอาไงเรื่องซินอ่ะ
เฮ้ยใจเย็นไอ้เปียก
มึงใจเย็นดิเฮีย
จะเอาไงจะเอาไงฮะจะเอาไง
ค่อยคุยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าลงมืออย่าลงมือกูขอแล้วอย่าลงมือกูขอแล้วกูขอแล้วจริง
มึงก็คุยมึงบอกมึงจะคุยกับเขามึงก็คุยดิ
เออเอาดิมาดิ
มึงก็คุยดิมึงก็คุยดิ
นั่งจับเข่ากอดคุยกันแบบลูกผู้ชายเลยดีกว่า
ไม่มึงก็คุยกันไปเลยจะไป
เออก็คุยดิ เออ
ว่าจะเอาไงเรื่องซินน่ะ
ไม่จะคุยเอากล้องมาไหม
ก็ถ่ายไงถ่ายเป็นให้ FC ดูเลยว่าแบบคนเหี้ยๆอย่างเงี้ยมันคนอยู่บนโลก
ไม่มึงคุยกับเขาก่อนว่าเอายังไง
ผมก็คุยแล้วจะเอาไงแล้วจะเอายังไงเนี่ยพี่จะเอายังไงฮะมึงอะ
เฮ้ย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 
หลังมึงใจเย็นดิ
มึงเงียบปากดีกว่า มึงก็สองตัวมึงอะ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่คือเขาก็ยังไม่ได้เลือกมึงไม่ใช่เหรอ
อู้หู
เออแต่นี่ก็
นี่ก็เรื่องจริง
ถูกปะ
ถูกก็ถูก
เขาพูดเรื่องจริงไง
ไม่ใช่หรอกใช่แหละ
เขาไม่กูดูคลิปล่าสุดเขาบอกว่าอะไรนะให้มึงแค่
แบบ
50% อีก 50 อาจจะเป็นของกูก็ได้
อุ้ย
ใครจะไปรู้
เหมือนเขาหลอกมึงอ่ะเขาหลอกรักมึงอ่ะ
รักแม่งให้ได้ตั้งหลายคนจังนะงงชิบหายเลย
มึงก็คุยกับเขาดิ
มึงคุยมึงเปิดใจคุยไปเลย
ไอ้เหี้ยมันท้อว่ะพี่ผมท้อจริงว่ะแม่ง
ไปสื่อเปิดใจคุยไปเลยเฮีย
เออไอ้เหี้ยมึงกูไม่อยากให้มาทะเลาะกัน
เขาเลือกกูแล้ว
ไม่
ทีหลัง
เขาเลือกกูแล้วไงก็เขาเลือกกูแล้ว
มึงคือ ไม่เปลี่ยนเรื่องดิมึงคุยเรื่องอื่นดิเฮียมึงจะคุยเรื่อง
ไอ้เหี้ยที่ฝั่งใครวะ
กูไม่รู้
มันฝั่งใครวะแบบ
กูเป็นกลาง
ไม่
เหมือนแม่งช่วยเขาเต็ม
ครับ
มันเป็นเพื่อนมึงไอ้เหี้ยมันก็ต้องฝั่งมึงอะไร
ที่เลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวแม่งพูดแบบพูดไม่เข้าหูเลยไอ้เหี้ยนี่อีกตัวหนึ่ง
อ่ะ เอาดิมึงก็คุยดิ
แบบว่าเอาตรงๆเลยนะ ก็คือผมอยากจะรู้ว่า
เอาคุย
ถอยได้ไหม
มึงก็บอกเขาดิบอกดิ
กูได้ไหมอ่ะมึงอ่ะ
เฮ้ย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 
ไม่มึงถอยไม่ได้เสียตังค์ไปหลายบาทแล้วน้อง
ดีแล้วแหละก็ได้แค่นั้นแหละไม่เสียไม่แสนแขนก็ไม่ได้จับหรอก
เอาดิมึงก็มาคุยกันดิมึงก็มาคุยกันแค่นั้นแหละ
มึงก็ไปทำตัวให้มึงดีก่อนเลยไอ้เหี้ยหลังไอ้ควายสภาพมึงดูดกัญชาทุกวันอยู่เลยมึงจะไปดูแลเขา
ปากแม่งดี
ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยมึงเฮ้ยมึงค่อยคุยกัน
ปากดีเกินปากดี
มึงค่อยคุยกัน
ปากดีจริง
มึงรู้เปล่าเพื่อนกูเสียไปกี่หมื่นแล้วฮะกับผู้หญิงคนน่ะ ฮะ
มึงเนี่ยปากเหยวันเบาหวาน
พูดแรงจริง
ไอ้เหี้ยไม่ชอบแม่งเลยเนาะ
คือมึงอาจจะดูแลเขามึงทำตัวตัวเองให้ดีก่อนไอ้หลังไอ้เหี้ย กูไม่ใช่คนดีหรอกสิกูก็ดูแลเขาได้
เพื่อนกูเลี้ยงเนื้อมึงกี่บาทละ
เออแต่
กี่ขีดละ
ไม่แต่มันก็เรื่องนี่เรื่องผู้หญิงพี่
คนละเรื่องกันคนละเรื่องกัน
ใช่ค่อยๆคุย
เอางี้2-2เลยไหมล่ะ
มึงเปิดกูตาม
ไป
นั่นแหละเดี๋ยวแต่
สภาพ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แม้แต่ว่าทางที่ดีอย่าเปิดเขาดีกว่าเพราะมึงก็ไม่ไหวสภาพมึงอะ
รู้ได้ไง
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาเป็นว่า
เอางี้มึงฟังก่อนมึงจะมาคุยกับเขาอ่ะมึงมีเรื่องอะไรบ้างที่มึงอยากคุยกับไอ้บังอ่ะเอาอันนี้เดี๋ยวกูเคลียร์ให้ใหม่
เอามึงถามว่ามึงอยากเคลียร์เรื่องไหนมึงถามมาไอ้หลัง
เรื่องผู้หญิงว่าจะเอายังไงหรือ
ไม่ใช่เรื่องผู้หญิง
ให้เขาเลือกให้เขาเลือกแค่นั้นแหละ
เพราะอันนี้มึงคาใจถูกป่ะ
คาใจ
คือสมมติถ้าเขาไม่เลือกมึงก็จบไปเลย
จริงเลยเรื่องนี้เรื่องจริงเลย
ล่าสุดมึงยังบอกมึงยังไม่มีมึงยังแบบไม่มั่นใจในตัวเขาเลยมึงอะสภาพมึงอะ
ก็นี่ไงก็เรื่องนี้ไงกูเลยมาเคลียร์นี่ไงมึงโง่
เฮ้ยใจเย็น
เหี้ยแม่
ใจเย็นเฮ้ยมึงก็คุยเคลียร์กันอ่ะมันมีเรื่องอะไรบ้างเอางี้
เรื่องนี้เรื่องเดียวเลย
เรื่องซีนอ่ะเดี๋ยวกูถามให้มึงถอยให้ไอ้หลังได้ไหม
ถอยไม่ได้
เห็นป่ะมันก็ถอยให้กันไม่ได้เรื่องพวกนี้
เอาไม่ออกไปจากโลกดีเหี้ยใครมีทานอสอะดีไม่ออกไปถึง
เอาปืนไหม
เฮ้ยแต่หลังใจมากนะมันแบบมาเดินมาขอในถึงห้องเลยแหละ
กูไม่รู้มันจะขึ้นมาด้วยประเด็นน่ะ
แต่เรื่องของมัน
มีเรื่องอะไรอีกมีเรื่องอะไรอีก
มีเรื่องนี้
เดี๋ยวมึงจะเอาไอ้เหี้ยนั่นน่ะอันนี้
ไม่ต้องไอ้เหี้ยไม่ต้องเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเชื่อมันเอง
เอาแล้วกูเกี่ยวอะไรอ่ะ
มึงกับกูไหมล่ะ
เอามึง
โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มันน้อง
โอเคน้อง
ก็คือเขาถอยให้มึงไม่ได้คือบางมันถอยให้มึงไม่ได้
ใช่
มึงสู้กันแบบลูกผู้ชายได้ไหม
ได้
อย่าใช้กำลังอย่าบ้ามึงอย่าบ้ามึงอย่ามาใช้กำลังอย่าบ้า
เงียบปากกูพูดก่อน
เอาดิมึงพูดดิ
ก็คือฟังนะถ้าสมมุติว่าเราแบบไม่เอาเรื่องเงินเรื่องทองมาเกี่ยว
ทำไมสู้ไม่ได้
ไม่เคยพาเขาไปเที่ยวเลย
แล้วมึงเคยพาเขาไปเที่ยวก่อนร้านด้วยใช่ไหมมึงบอกดิมึงบอกดิ
ก็คือ
ตอนนั้นเขาบอกรักมึงไหมอ่ะ
บอกรักเขาบอกรักข้างผมเลยเขานอนกอดผมแล้วเขาบอกรัก
ใช่เหรอ
เขาหลอกต่อยโง่
เขาไม่หลอกหรอกเขาเป็นผู้หญิงที่เชื่อใจได้
แต่เขาให้มึงแค่50นะความรักอ่ะ
อีก30ก็อาจจะให้แม่ถูกปะ
20มึงก็เอาไปไม่เป็นไรหรอกไม่
โอ้โหมึงให้
ไม่หรอก20ไม่เป็นไรหรอกมันก็เลี้ยงเขา 3-4 หมื่นอ่ะก็ 3-4 หมื่นนั้นไม่ให้ผมก็ใช้ด้วยไง
เสกตังค์อ่ะอยากปะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวกูเคลียร์ให้แบบจบๆเลยแบบสู้กันแบบลูกผู้ชายได้ไหมให้ผู้หญิงเขาเลือกตอนสุดท้าย
ใช่
เพราะจริงๆอ่ะในเคสดิวก็มีเหมือนกัน
ใช่
อย่างเงี้ย ไอ้เปียกก็สู้กับใครคนหนึ่งมาแต่กูพูดไม่ได้
กูแม่งไปเลย
ไม่เอาไม่เป็นไร
เอาไม่จริงได้
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมันก็โดนเข้ามากระทืบที่บ้านหรอก
แม้แต่ผมครอบครอง
ร้ายนะมีแต่คนร้ายๆทั้งนั้นเลยเนาะ
ไม่เขาไม่ร้ายเฮียผู้ชายมันหน้าหมาไง
เอางี้กูขออย่างเดียวคือจับมือกันอ่ะจับมือกันได้ไหม
ไม่
โอ้ยเฮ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 ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยสัตว์
เฮ้ยไหนบอกอย่าทะเลาะกันในบ้าน
ตึงไง
กูบอกมึงอย่าทะเลาะไอ้สัส
ใจเย็นใจเย็นไอ้เหี้ย
ได้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไหนบอกอย่าทะเลาะกันในบ้านอ่ะ
เหี้ย
จะเปิดเขาเลย
เอางี้กูขอจับมือกันแบบได้ไหม
ไอ้เหี้ยนี่แม่งเล่นแบบ
ไอ้บังจับดีดี
เออ เฮ้ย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 
อ๋อพี่ว่าแยกเถอะ
พอแล้ว
แยกเถอะแยกเถอะแยกเถอะไป
ใจเย็นไอ้เหี้ยมึงไปคุยกันดิมึงก็คุยเมื่อกี้ก็จับมือกันแล้วถูกปะ
มองเหี้ยอะไรอ่ะ
มึงมองใครเนี่ย
มันอ่ะมองเหี้ยอะไร ฮะ
อย่านักเลงหลังอย่านักเลง
อย่าดีกว่า
แม่นักเลงเหี้ยกูทำปัดมือทำมาปัดมือเหี้ย
เรื่องไง
แม่เจอข้างหนุนกูถีบ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวค่อยคุยกันดีกว่าเดี๋ยวค่อยคุยกันดีกว่าไปไปไป
กูจะขึ้นไปหามึงบนห้องบ้างไอ้หลัง
ไอ้คิงพาน้องกลับ
มามึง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 ขึ้นตามขึ้นมาเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอเคนะครับผมก็ผมว่าเนี่ยเรื่องนี้มันยังไม่จบนะครับทุกคนเพราะว่าคือจริงๆมันเหมือนจะทะเลาะกันจริงแหละแต่ด้วยความแบบผูกพันนะเนาะไอ้หลังก็ไอ้บางก็เคยแบบเป็นพี่น้องกันมาก่อนนะครับผมว่ามันก็ยังอาจจะแบบยังไม่กล้าทำอะไรมากนะครับมันก็เลยแบบเป็นอย่างนี้นะผมก็อยากให้มันเคลียร์กันให้จบนะครับทุกคนโอเคนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe ทุกคนติดตามต่อไปเลยผมว่าเรื่องนี้ไม่จบนะครับทุกคนโอเคไว้เจอกัน